วิธีนี้แหละทำให้ฉันมีเงินไป up size หน้าอกให้ใหญ่และไวขึ้น
หืม วันนี้มันก็ทำกับลูกค้ารายใหม่ เหมือนที่มันทำกับฉันเมื่อวานสินะ แต่วันนี้ จะเป็นวันสุดท้ายที่ยายแม่ค้านี่จะหลอกคนอื่นด้วยวิธีนี้ ขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยเถอะ
น้องน้อง โห ขนมปังที่พี่สั่งไปได้หรือยังเนี่ยพี่หิวจะแย่แล้วเนี่ย
เออนะพี่อย่าเพิ่งเร่งได้ไหมพี่ไปนั่งที่โต๊ะก่อนเดี๋ยวถ้าฉันทำเสร็จแล้วอ่ะฉันจะรีบเอาไปเสิร์ฟให้พี่เลย
เออเออเออ
เออแม่ค้าครับ ของผมได้ยังครับ
ค่ะได้แล้วค่ะกำลังจะเอาไปเสิร์ฟค่ะคุณลูกค้า ขนมปังมาแล้วค่ะทานให้อร่อยนะคะคุณลูกค้า
เฮ้ย นี่มันทองนี่
มุกเดิมๆ คอยดูนะ เดี๋ยวมันก็จะบอกว่า ขอโทษค่ะ เสิร์ฟผิดโต๊ะ
เออคุณลูกค้าคะต้องขอโทษด้วยนะคะขนมปังจานนี้เป็นของโต๊ะนั้นนะคะคุณลูกค้าขอโทษจริงๆ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับแต่ผมกินไปแล้วนะครับถ้างั้นผมว่าคุณ ทำให้เขาใหม่นะครับ
โหถ้าฉันทำแบบนั้นน่ะลูกค้าโต๊ะนั้นน่ะต้องโมโหฉันแน่ๆเลยเพราะว่าเขาอะโทรมาสั่งฉันไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะคุณลูกค้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออ โหคุณแม่ค้าครับมันจะไปยากอะไรครับคุณแม่ค้าก็บอกว่าเสิร์ฟผิดโต๊ะแล้วก็รอทำใหม่ก็แค่นั้นเองครับเพราะว่ายังไงขนมปังเนี่ยผมก็กัดไปแล้วไงครับ
เออนี่น้องน้องน้อง อีกนานไหมเนี่ยขนมปังที่พี่สั่งไปเนี่ย
เออคุณลูกค้าคะพอดีว่าฉันเสิร์ฟผิดค่ะขนมปังของคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้ค่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวครับ เอ่อถ้างั้น ขนมปังอ่ะ คุณเอาไปได้ครับแต่ว่า ทองที่อยู่ในขนมปังเนี่ย ต้องเป็นของผมครับ
เออสร้อยทองไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงคะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ามันมาอยู่ในขนมปังได้ไงอ่ะแต่ว่าผมเป็นคนเจอมันเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นของผมครับ
แหม สร้อยทองปลอมแบบเดียวกับเมื่อวานเป๊ะ พวกสารเลวเอ้ย เมื่อวานฉันเสียทองเพื่อทองปลอมนั้นตั้งหนึ่งพันบาทเนี่ย
เอ่อคุณครับคุณครับถ้างั้นเอางี้ไหมครับเดี๋ยวคุณกับผมเนี่ยแบ่งกันคนละครึ่งคุณน่ะก็เอาสร้อยทองเนี่ยไปขายเลยครับส่วนเงินที่ได้จากการขายทองเนี่ยก็แบ่งมาให้ผมครึ่งหนึ่งถือว่าวินวินกันทั้งสองฝ่ายครับ เอาไหมครับ
มุกเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับพวกคุณเนี่ย คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอครับว่าพวกคุณสองคนเป็นพวกเดียวกันน่ะ แค่แกล้งหลอกเอาทองปลอมมาใส่ในขนมปังให้ชาวบ้านเขาอยากได้ทองและแบ่งเงินให้พวกคุณเนี่ย ทำแบบเนี้ย มันต้มตุ๋นกันชัด
น้อย ฉลาดกว่าที่คิดแน่ เข้าใจพูดให้คนอื่นหลงเชื่อซะด้วยเอาทองไปเอาเงินมา
นี่คุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ย มากล่าวหาผมแบบนี้นะคุณ โอเคถ้าคุณอยากได้มันใช่ไหมก็เอาไปหมดเลย ผมไปละ หิว
เดี๋ยว พวกคุณสองคนยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ฮะ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้คุณสองคนโดนจับเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจ
พวกคุณสองคนเนี่ย ต้องถูกจับ และร้านของคุณเนี่ยต้องโดนสั่งปิดด้วย พวกคุณสองคนก็จะเสียค่าปรับคนละ ประมาณแสนบาท ยังไม่พอนะครับ ยังต้องโดนจำคุกอีกห้าปี
ฮะ เฮ้ย
เออคุณตำรวจคะอย่าจับผู้ฉันสองคนเลยนะคะผู้ฉันสองคนสำนึกผิดแล้วค่ะ แล้วอีกอย่างคุณตำรวจก็ไม่สามารถจับฉันได้นะคะเพราะว่าคุณตำรวจไม่มีหลักฐานที่บอกว่าผู้ฉันสองคนอะไปโกงคุณตำรวจค่ะ
วันนี้พวกแกดิ้นไม่หลุดแน่ ยังไงฉันก็จะเอาเงินคืนมาให้ได้
ไหนล่ะคะหลักฐานถ้าคุณตำรวจจับพวกฉันน่ะเอาหลักฐานมาสิคะ
ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่มีหลักฐานอะ คุณตำรวจคะหลักฐานอยู่นี่หมดแล้วค่ะ
โอ้
เห็นไหมล่ะคะ พวกมันสองคนน่ะตั้งใจจะหลอกคนอื่น มันน่ะจะเอาเงินไปทำนม เมื่อวานฉันก็โดนหลอกมาเหมือนกันค่ะ ยังไงก็ฝากคุณตำรวจจับพวกมันสองคนเข้าคุกด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันไปรอให้ปากคำที่โรงพักค่ะ
ได้ครับ ไง เห็นว่าคุณสองคนเนี่ยไม่ขัดขืนนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใส่กุญแจมือคุณ แต่อีกเดี๋ยวเนี่ย พวกคุณสองคนต้องไปที่ศาลนะ แล้วก็จะเสียค่าปรับคนละแสนที่ผมเคยบอก ถ้างั้นเนี่ยผมจะโทรเรียกรถตำรวจมารับคุณเลยแล้วกัน
เออเดี๋ยวก่อนค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจอย่าจับพวกฉันสองคนเลยนะคะ พวกฉันสองคนไม่อยากเข้าคุกค่ะ
ได้ ผมเองก็ขี้เกียจทำเรื่องส่งตัวพวกคุณเหมือนกันอะ ถ้าอย่างนั้นเอางี้ พวกคุณสองคนเอาเงินมาให้ผม หนึ่งหมื่นบาท แล้วผมจะปล่อยตัวพวกคุณไป
โห หมื่นหนึ่งเลยเหรอคะ
ถ้างั้นก็คุยที่โรงพัก
เออก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ พี่มีเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งสองสาม รีบเอามาสิอยากโดนจับแล้วไงนี่ค่ะครบแล้วค่ะ
ดี และอย่าให้ผมรู้นะ ว่าคุณสองคนไปทำกับคนอื่นเนี่ย ไม่งั้นน่ะโดนสองเท่าแน่
ครับ
อุ้ยหมดตัวเลยอ่ะ
เออ อย่างนี้ทำไงดีอะ
ไม่รู้อ่ะ
รอตรงนี้แหละ เดี๋ยวเงินก็ตามมาเอง
นี่ครับ
เยี่ยมมาก อ่ะ นี่ส่วนแบ่งของแก เดี๋ยวรอบหน้าฉันใช้บริการอีกนะ
ขอบคุณมากนะครับ เรื่องปลอมตัวเนี่ย ผมถนัด ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เงินฉัน สมน้ำหน้า อยากโกงคนอื่นนัก